โอเคฮะสวัสดีทุกคนฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนรับทองใน BloodStrike นะ ซึ่งกิจกรรมใหม่ที่มันมีเข้ามาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าร้อย ทองอะนะ ก็กิจกรรมใหม่มาแม่งเอ้ยมาคอมเมนต์เต็มเลย พี่สอนรับทองหน่อยครับพี่ พี่รับทองฟรีครับพี่ พี่ขอบคุณครับพี่ เออ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้นะ โอเค ส่วนแรกเนี่ยจะมีหลักๆคือ สาม แอปนะ เดี๋ยวผมจะพาไปโหลดแอปแรก โอเค ใครที่มี App Store เนี่ยก็โหลดตามได้เลยนะครับ ใครที่ใช้ iOS นะ โอเค ในส่วนแรกเราไปที่ Play Store นะฮะ ไป search หาคำว่าเอ่อ Master Phone โอเค อันบนนะ ก็จะเป็นอันสีเขียวข้างบนเลยนะ นี่อันนี้นะ ที่เมาส์ชี้อยู่นะฮะ โอเค กดติดตั้งเข้าไป โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนไปที่ตัวเกม BloodStrike นะ กดเข้าไปเลยฮะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ให้ทุกคนไปที่กิจกรรมนะ ตรงมุมซ้ายมือนะ แล้วก็กดไปที่กิจกรรมครับ กดเชิญเพื่อนเพื่อรับโกตรงนี้นะ ซึ่งมันจะมี ห้าร้อย ทองนะ ซึ่งทองเนี่ยมันก็จะเอ่อจำกัดเวลาด้วยนะทุกคน พอเข้ามาแรกๆเนี่ยมันจะมีให้รับทองตรงนี้เลยนะ รางวัลล็อกอินอะนะ ซึ่งผมเนี่ยได้ลองไปทำมาแล้วก็ได้ไปหนึ่งคนแล้วนะ โอเค ต่อไปให้ทุกคนไปกดที่เชิญเพื่อนตรงนี้ฮะ พอมันขึ้นมาหน้าแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนไปเปิดในเบราว์เซอร์นะ ซึ่งผมเนี่ยจะเปิดใน Brave Browser จากนั้นพอขึ้นมาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนไปกดตรงนี้นะ ตรงตัวลิงก์ข้างบนตรงนี้นะครับ กดแตะเข้าไป แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะ โอเค ผมกดคัดลอกแล้ว จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนออกไปที่ Clone Master ฮะ แล้วก็เข้าไปที่ Clone Master แอปสีเขียวนะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนไปเพิ่มครับ เป็นตัว Google Chrome แล้วก็ BloodStrike นะ กดเพิ่มตรงบวกได้เลยก็ไปเพิ่มมาฮะ เป็น Google Chrome หรือใครมีเบราว์เซอร์ตัวอื่นเนี่ยก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะ แล้วก็เพิ่มตัวเกม BloodStrike เข้ามาด้วยล่ะ โอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะ ซึ่งผมเนี่ยจะเป็น Chrome นะ ถ้าเข้ามาแล้วมันขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยให้กดต่อไปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนกดวางลิงก์นะ วางลิงก์ข้างล่างตรงนี้นะทุกคน โอเค ตรงเมาส์ชี้อ่ะ แล้วก็กดค้นหาได้เลยฮะ โอเค พอมาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนกดไปรับรางวัลนะ กดรับรางวัลตรงนี้ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปในตัวเกมเลยนะ โอเค รอมันโหลดแป๊บนึงฮะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนกดผู้เยี่ยมชมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดยืนยันไปเลย กดยืนยันอีกทีฮะ กด agree นะครับผม พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราแบบฝึกยิงฝึกเล่นนะนะ โอเค เดี๋ยวผมตอนฝึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเร่งสปีดหน่อยแล้วกันนะ โอเค ภารกิจสำเร็จ โอเค ต่อไปให้ทุกคนไปเล่นเป็นในโหมดของ Hot Zone อะนะ เออ Hotspot แล้วก็ไปเลือกด่านด้วย อ่ะ โหลดอันนี้ ห้า เมก โอเค กดเข้าไปเลย อ่ะ เรียบร้อย โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ถ้าเกมมันเริ่มไปเนี่ย ให้ทุกคนกดออกได้เลยนะ โอเค เกมเริ่มเรากดออกได้เลย จากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเลเวลสองแบบนี้ แสดงว่า ไอ ดี หลักเราเนี่ยทำภารกิจสำเร็จไปแล้ว ให้ทุกคนกดออกไปได้เลยนะครับ กดออกไปให้หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมขอไปเข้าดูก่อนว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสองคนแล้วนะครับทุกคน ต่อไปคนที่สามจะได้สองร้อยเพชร เอ้ย จะได้สองร้อยทอง โอเค โอเค เมื่อ ไอ ดี ที่สองเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ไปทำแบบเดิมนะ ซึ่งต่อไปเนี่ยเข้าไปที่โคลนนะครับ Clone Master เหมือนเดิมนะ กดไปที่รูปบวกฮะ ไปเพิ่มเบราว์เซอร์เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มตัวเกม BloodStrike จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่โคลนในอันที่สองนะ ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามานะ กดต่อไปฮะ กดแสดงเพิ่มเติมแล้วกดรับทราบ วางลิงก์เหมือนเดิม โอเค กดรับรางวัลครับผม โอเค กดผู้เยี่ยมชมฮะ กดยืนยันครับผม กดยืนยัน กด agree ฮะ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันจะให้ฝึกสอนอีกนะ ขอไปฝึกสอนแบบรวดเร็วคูณสองคูณห้าไปเลย โอเค พาสอะทุย ภารกิจสำเร็จ เออ ถ้ามันขึ้นมาหน้านี้เนี่ย แสดงว่า ไอ ดี ที่สามเนี่ย เราทำสำเร็จแล้วนะฮะทุกคน กดยืนยันครับ กดออกไปเลย ต่อไปเนี่ยให้ทุกคนไปที่ Hotspot นะฮะ กดโหลดด่านนะ กดเข้าไปเล่นเลยฮะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ เมื่อเริ่มเกมแล้วเนี่ย เรากดออกได้เลยฮะ โอเค พอเริ่มเกมแล้วเรากดออกได้เลยครับผม เห็นไหมก็จะได้เป็นเลเวลสอง โอเค กดออกได้เลยครับ จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดูว่า ไอ ดี ที่สามทำได้หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้รางวัลคนที่สามเนี่ยก็ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำรางวัลคนที่สี่คนที่ห้าโอเคฮะทุกคนฮะ ตอนนี้ผมก็ทำครบ ห้า ไอ ดี แล้วนะ เดี๋ยวเรามากดรับกันเลยฮะ โอเค กดรับทีละอันนี่ว่า โอเค เรียบร้อยฮะ ให้ดี ก็จะได้ไปทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยทองนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย มีท่าด้วย เออ แล้วก็มีอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นจี้นะ เป็นจี้ตัวละครนะนะ โอเค ชอบกันไหมฮะ ก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะ ก็จะไป สองพัน คนแล้ว จะมียอดซับ สองพัน แล้ว เออ ฝากด้วยทุกคน เดี๋ยวมาทำคลิปให้เรื่อยๆ ถ้ามันมีกิจกรรมแจกทองอะนะ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ bye bye ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเค เจอกันครับผม bye
I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause you